โอเค ใครที่กำลังเล่น ฟรีไฟ อยู่ตอนนี้คำเตือนก็คืออย่าออกเกมนะครับผม จะเตือนคนที่จะเล่นยังไงก็คืออย่าออกเกม เพราะว่าเวลาเข้าเนี่ยมันเข้ายาก เพราะว่าเกิดจากที่น้องๆหลาย ๆ คนเนี่ย มันเป็นวันศุกร์ไงน้องๆแบบไม่อยากทำการบ้าน น้องๆอยากแบบมาคลายเครียดกันก่อนในเกม ฟรีไฟ เนี่ยก็เลยกดเข้ากันเยอะเกินอ่ะในเกมเนี่ยพี่คิดว่าระบบหลังบ้านเกมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นที่จะรองรับคนแค่ล้านคน โดยยอดดาวน์โหลดพันล้านเนี่ยหรือว่าเกิดการผิดพลาดอะไรของระบบหลังบ้าน Database เป็นไรก็ไม่รู้ ซึ่งวันนี้วิธีเข้า ถ้าน้องๆได้ต่อคิวหรือว่ามันเกิดการเชื่อมต่อล้มเหลวแบบนี้เห็นไหมวิธีการเข้าเนี่ยอ่ะเราต่อคิวที่ 28 อยู่ใช่ไหมคือเนี่ยสมมติว่าเราคิดว่าเราอยู่คิวที่ 28 ได้ปะเรารอเนี่ยมันกดเข้าไม่ได้เลยพี่เนี่ยผมกดเข้ายังไงกดเข้าไม่ได้ให้เรารีเกมเพราะว่าเนี่ยถ้าเรารอไปมันก็จะไม่ได้อยู่แล้วเรารีเกมหนึ่งรอบนะจนกว่าเราจะได้แค่นั้นเลยเดี๋ยวจะเข้าให้ดูว่ามันเข้าได้จริงๆซึ่งถ้าใครไม่อยากรอนานเนี่ยเห็นป้ามันจะขึ้นเชื่อมต่อล้มเหลวตลอดเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่คิวที่เท่าไหร่ อ่ะให้เรารอเลย ผมรี3-4รอบไม่เดี๋ยวเราต้องรอสักครู่นะ เนี่ยเราต้องดูว่ามันเข้าได้ไหมแล้วเนี่ยเห็นปะถ้ามันเข้าได้เนี่ยมันก็จะเข้าได้แล้ว พอเรารอปุ๊บแล้วมันถ้ามันขึ้นเชื่อมต่อล้มเหลวอ่ะเราก็ให้กดรีเกมใหม่แล้วเข้ามาใหม่แค่นี้เนี่ยเราเข้าเกมได้แล้ว